ให้กำลังใจตลอดเลย
ลบหมดแล้วนะ
Thank you พี่ดาทำแกงเขียวหวานให้พี่พิม
เออมันรู้สึกมาก
ใช่ แล้วก็พุงใหญ่มากนะทุกคนเพราะว่ามันขยับตัวไม่ได้ โห คนนึงเจ็ดร้อยอะ
น้องจะพูดไทยได้แค่สิบนาทีสุดท้ายแล้วจะเป็นพูดเกาหลี แล้ว
ต่อไปจะพูดเกาหลีแล้วค่ะ ต่อไปจะพูดแค่เกาหลีแล้ว อุ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยหนูไม่ได้แบบของ
อะไร
หนูไม่ได้ของมานานมาก คือ
อ๋อในนี้คิด
เก็บ พี่เอ้ยน้องคามิง
สีผมสวยขึ้นเลย
คานิง น้องคนนี้ เขาบอกหนูผอมลง อันนี้ไม่จริงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เกาหลีกินอย่างเดียว เลย ฮัลโหลคุณญี่ปุ่น <gasps> เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดี
มีแต่คนชมว่าสวยแป้นคนอื่นเขาลั่นหรือเปล่า
เฮ้ยเออทำไม เออ หรือว่า
สังคมแม่งหล่อสังคมหล่อหลอมไหม
จริงนะ เหลืองละเหลือง
จริง
เหลืองมาก
เสือรอรอน้องมาไลฟ์
มีแต่คนถามว่ากลับมาจูกะจูกะลูก้าจำหน้าได้ไหม ลูก้าจำไม่ได้อะ
จริงๆเป็นโนกามาไม่ใช่เจ้าของบ้านแล้วเพราะว่า
แมว
ทุกอย่างหยิบ
แมวคลองนะคะ
เอ้าทุกคนชมว่าสวยมันก็คือเรื่องจริงป่ะดูดิ
เฮ้ยอันนี้เกินไปมากเลยอะ
มันเรื่องจริงนะเนี่ยชาวเน็ตเจ็ดแสนกว่าคน
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าสวย
ตลก
สวยขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
มีแต่คนถามว่าไอ้คือตอบได้ปะ
อะไรอ่ะ <laughs> ยังพูด
ยังไม่พูดเหรอ
ว่าได้ถามเรื่องอะไรฉันไม่รู้
อ๋อคนถามว่ากี่เดือนถามตอบได้
ได้ก็ตอบเลย
อ๋อ เหรอได้นะ
เรื่องอะไร
กี่เดือน
คือนี่เหรอก็ได้อ๋อ นี่เหรอมีคือเรื่องไหน
พี่ไม่มันก็ต้องตอบได้นะโอเคเออ้
ตอบได
สองอาทิตย์เท่านั้นค่ะตอนนี้ไม่ใช่แบบเป็นเดือนเลยเพราะฉะนั้น ต้องใช้เวลาอีกเยอะเลยทุกคนมันแบบ ยังไม่เสร็จตัว เพราะหลายคนถามว่ากี่เดือนอันนี้เออไม่ไม่ไม่ถึงเดือนเลยค่ะแค่สองอาทิตย์
อ๋อ อ๋อเขาเขาถามได้ก็ได้
กลัวไงเดี๋ยวตอบแล้วแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตอบได้ สีอะไร
พี่มินอันนี้อันนี้แอดมินหนู
อ๋อ เออทุกคนชมว่าสวยเยอะทำ
ออกจากถ้ำ พี่อ้นอันนี้น่ารักมากพี่คนนี้ค่ะ
อ๋อ
คือถ้าติดโบอาจจะแบบเป็นด้อมหนูอะไรแบบนี้แต่บางคนเขาก็ชอบโบไงแต่ว่าแบบ
อ๋อเข้าใจละ ใช่เปียโนใช่ไหมคะไม่ใช่
หลายๆคนก็ติดแบบพี่ผู้ชาย
ไม่ใช่เปียโนมีคนถามใช่เปียโน
<laughs> ไม่ไม่ใช่ทุกคนอันนี้
ทำไม
ฮันโซฮีนะคะ
จริง
แต่ว่าเออพี่คนเมื่อกี้คือน่ารักมากเพราะว่าหนูไปงานรถแล้วพี่เขาก็แบบเข้ามา
จริงเหรอ
เป็นผู้ชายที่ติดโบพี่พี่พิมพ์ลองคิดดู
เบลเบล
วิคนดูจะพันหนึ่งแล้วอะ
จริง
โหมเฮงเหรอเพราะโหมเฮงใหม่เหรอ
ก็จริงหรือว่า
เสียงโลกา
เราจะขายแก้วข้างหลังนี้เริ่มจากใบบนสุด
<laughs> หรือคนมาดูเราทำมัทฉะหรือเปล่า อ๋อสวยขึ้นแบบก่อนนั่นก็สวยขอบคุณค่ะ
พี่เน
พี่เนมใช่หรออันนี้พี่เนมรับปะ
ม จริงพี่เนมเรา
พี่เน ม ทำอะไรอยู่ พี่เนมทำอะไรอยู่
พี่เนมมาแอบเปย์หมีให้หนึ่งอันเนาะ
เออ
ทำไมไม่โอนเข้าบัญชีตรง
<laughs> โอ้ยมีแต่คนบอกหน้าเหมือนเกาหลีเลย
จริง
พูดอ่านไม่ทันเลยอะ
เอ้ยอ๋อเอาคอนโดอเล็กอเล็กซ์ดูอยู่ไหม
อ๋ออยู่พี่เนมอยู่ที่อันนั้นเหรอ
อะไรอยู่ที่คอนโด
อ๋ออเล็กซ์ดูหรือเปล่า เพราะว่าอเล็กซ์แบบน่ารักมากทำไมขึ้นแจ้งเตือนอะคะ
มันก็ขึ้นแจ้งเตือนอะไรก็ขึ้นป่ะนี่ก็ฉันก็ขึ้นนะ
อ๋อทำไมขึ้นปกติไม่ขึ้นหรือเปล่า
บางทีขึ้นแล้วไม่ขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันค่ะอาจจะ TikTok รักไง
รัก TikTok
รัก TikTok I love TikTok
รัก TikTok ใช่ไหม
โอเค
ไปรับอยู่นะ อ๋อมันคืออะไรอ่ะ
อ่านอันตรายคืออะไรอ่ะ
ทำไมอ่านแล้วมาถึงเราไม่รับ
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเราจะ end live เราไป
โอเค
ทุกคน sorry จริงๆนะคะก็คือแบบว่ามาวินมารับหนูกับพี่พิมพ์ ไลฟ์บิน อ๋อมันแจ้งเตือนว่าจะบินอะ
จริง
จริงด้วยทำไมอ๋อเขาหมายถึงว่าแจ้งเตือนว่ามีสารอันตรายเหรอ
ฉัน
ฮะคนรู้ก็จะเป็นพันละ
อ๋อ
อันนี้เหรอ
อาจจะเกี่ยวปะเออเพราะว่ามันฮิต
ไม่แล้วคือ มันมีจริงปะ กินอยู่
ไม่ไม่ไม่
โอ้
ฉันว่าเป็นอะไรบางอย่างที่สามารถ
แก้วเยอะไป
อ๋อข้าง ข้างหลัง
เขาคิดว่ามันเป็นแอลกอฮอล์เหรอ
อ๋อก็ใช่ใช่ไหม แคปแคปอันนี้ไว้ดิ
ขวดในตู้
ไม่มี L นะ
บ้านหนูแบบ healthy มากทุกคน
มีอ๋อมันมีบนนั้นเธอมันน้ำเบา
ของใครนะของหนูอาจจะยอมรับก็ได้เป็นของหนูตอนเด็กๆซ่าไง ตอนเด็กชอบให้เพื่อนมาแบบ house party แล้วก็แบบอุ่นไว้
ไม่มันเอาไว้สำหรับ
แต่โตขึ้นแล้วก็ไม่ดื่มแล้วค่ะถามพี่พิมพ์ได้หนูแบบ
ดื่มแต่
คลีนมากชาเขียว
เอ้ยแต่จริงๆมันก็น่าจะเป็นความรู้ใหม่นะว่า black กาวนี้มีผลกระทบอะไรต่อ TikTok
ใช่ใช่เยอะ sensitive มาก
ใช่ งั้นวันหลังให้รบกวนไลฟ์ในห้องน้ำ
เปลี่ยนมุมค่ะเออแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปแล้วค่ะเพราะว่าเฮ้ยคนดูไม่ถึงพันนานมากหนูจะบอกให้
อ๋อ ก็ใช่ไงเพราะว่ามันหายไปนาน
หรือพอมาไลฟ์กับพี่พิมพ์
อาจจะคิดว่าเยนี่เป็นใคร เธอมา อ๋อใช่ไหมทุกคนมันอาจจะเกี่ยวกับที่ element รอบข้าง
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยบ้านเราไม่ได้อยู่บาร์ This is my home แต่เนี่ย
อันนี้แบบไม่ใช่เปียโนละหน้าไม่เหมือนเดิม
แล้ว
บาย
เออไปดิ
โอเค สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกรอบก็คือจะมาบอกว่าแบบมีของอะไรบ้างที่ซื้อให้นะเพราะน่ารักมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนลงทะเบียนนะคะ ในด้อมนะ ในบ้านเขียวนะคะ ไม่ต้องเป็น เอฟ ซี ก็ได้นะ คือแบบเข้ามาแล้วก็ เออลงชื่อเล่นแล้วก็ออกก็ได้นะคะ จะแบบจับฉลากเอา โอเคไหมเดี๋ยวต้องไปแล้วเพราะเดี๋ยวไปทานข้าวนะคะอ๋อใช่ แล้วก็
อันนั้นอันนั้นมันตอบเพื่อนเธอได้ปะโทรได้ปะอันนั้นอะ
น่าจะได้พี่ลอง
เออเอาไปไหมไม่ถึงว่าจะได้ถามไง
เพราะแต่ว่าเดี๋ยวเน็ตไม่ดีแต่ว่าพี่มิ้นหนูคิดถึงพี่มิ้นนะ
ฉันฉันฉัน
จากใจ
ฉันคิดว่าอันนี้มันสามารถบอกเพื่อนเธอยังไงได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนหรือยังไงแล้วไง
อ๋อหรือว่าเขาถามบ้านลืมอ่ะอุ้ยไม่มีเบอร์นี่
ใช่
มันมันขึ้นไหมคะเมื่อกี้
เมื่อกี้มันขึ้นตอนหมามาโทรมันขึ้นนะ
อ๋อเข้าใจละแต่ว่าไม่มี
ไลน์
เพราะไม่มีซิมไงเฮ้ยให้พูดพูดพูดบ้านเขียวไม่ได้นะคะเดี๋ยวไลฟ์บิน
Wi-Fi ไม่ใช่ แอปพลิเคชัน
<laughs> ต้องสอนพี่พิมพ์นะว่า
พูดไม่ได้อะ
ห้ามพูดว่าบ้านเขียวหรือว่า
โอเคบ้านเขียวบ้านเหลืองบ้านม่วง
ใช่
เมื่อกี้มันโทรอ่ะมันซิงค์นะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดีกว่า อาจจะอยู่หน้าบ้านสงสารบ๊ายบาย
แต่ไปส่งให้
เข้าด้อมยังไง เดี๋ยวแปะใน story ของ TikTok ให้นะคะ แต่ทุกคนหมายถึงว่าแบบก็ไม่ใช่ด้อมแบบนั้นนะหมายถึงว่าไม่ต้องไม่ได้แบบต้องชอบเรานะคะ ก็คือมาเล่นสนุกจอยๆก็ได้ แล้วก็เผื่อได้ของอะไรแบบนี้ ก็สนุกดี เพราะไปเดินเลือกให้กับคุณแม่เลย มีแต่คนถามว่าเปียโนตัวจริง